นางโง่ แกคงไม่รู้สินะ ว่ากำลังโดนผู้ชายคนนี้หักหลังอยู่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะมะนาว แกไม่รู้เลยสิ ว่ากรณ์อ่ะเขาวางแผนจะขายร้านป้าดอน ร้านที่แกรักเท่าชีวิต ที่กรณ์อ่ะทำดีกับแกทุกๆอย่างอ่ะก็เพื่อหลอกใช้แก กรณ์อ่ะเขาไม่เคยสนใจใยดีร้านป้าดอนปากแดงเลยไม่เคยให้ใจกันเลยด้วยซ้ำ เขาอ่ะนะ สนใจแต่ผลประโยชน์สนใจแต่ความต้องการของตัวเอง ฉันมีหลักฐาน นี่ แกแหกตาดู ถ้ากรณ์ไม่ได้ตั้งใจจะขายร้านน่ะเสี่ยนนท์น่ะจะทำสัญญาซื้อขายทำไม ถ้าแกไม่เชื่อนะแกก็ลองถามพี่พอดูสิ พี่พอ ได้ยินกรกับเสี่ยนนท์คุยกัน
จริงหรือเปล่าพี่พอ
คือ พูดยากนะ
สัตว์เลยครับ ถ้าเป็นแบบเนี่ย ที่น้ำตาลเว้ามาทั้งเบิดเนี่ย มันก็เป็นความจริงเลยล่ะครับ
โอ้ย หัวจะปวด
ยังไม่หมดแค่นี้นะมะนาวฉันยังมีหลักฐานอีกว่า กรณ์น่ะ ไม่เคยจริงจังกับแกเลยที่เขาทำดีกับแกทุกอย่างน่ะ ก็เพื่อผลประโยชน์แล้วก็หลอกใช้แกเขาอะนะหลอกให้แกรัก เพื่อที่จะให้แกขายร้านให้ก็เท่านั้นแหละ แกฟังนี่นะ น้ำตาลถามตรงๆเถอะค่ะกรณ์ชอบมะนาวหรือเปล่า ถ้าชอบอ่ะก็บอกน้ำตาลมาตามตรงเลยนะคะน้ำตาลจะได้ถอยเพราะน้ำตาลไม่ชอบเป็นตัวเลือกของใคร
น้ำตาลฟังผมให้ดีนะครับ ผมไม่ได้คิดอะไรกับมะนาว ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหน ผมก็ไม่มีทางชอบมะนาวครับ ไม่มีวัน ที่ผมดีด้วยเนี่ย ก็แค่ อยากจะเอาไปใช้ประโยชน์เฉยๆอะครับ
งั้นก็หมายความว่าที่กรทำดีกับมะนาวก็เพื่อหลอกใช้เหรอคะ
ครับ น้ำตาลไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่มีวันรักมะนาวแน่ มะนาว เธออย่าฟังน้ำตาลนะ ให้ฉันอธิบายก่อน มะนาว มะนาว มะนาว
หยุดนะ แกยังมีหัวใจอยู่หรือเปล่า ถึงได้ทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวได้ถึงขนาดนี้ ฉันไม่เคยเลี้ยงแกมาให้อดอยาก จนกลายเป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้อีกทีนะเว้ย
พ่อครับ
ไม่ต้องมาเรียกฉัน แกกล้าขายสมบัติที่แม่ฉันทุ่มเทสร้างมาตลอดทั้งชีวิต แกทำลายความฝันทำลายความหวังของแม่ฉัน ฉันไม่มีลูกอย่างแก ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีก
พ่อ
คุณคะ
พ่อ
ก่อน บอกยายสิ ทำไมทำแบบนี้
ย่า
โอ้ โอ้
แม่ เข้าใจหรือยังล่ะ ว่าการถูกทรยศหักหลัง และหลอกใช้ มันเป็นยังไง